เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะลูกนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดเมื่อกี้หน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ ในหน้า ห้าสิบหก นะคะ บอกว่า write and draw นะคะ write แปลว่าเขียน draw ตัวนี้แปลว่าวาดนะคะ หรือลาก เพราะฉะนั้นก็เขาให้ทำอะไรนะคะ ให้สนทนาว่ามีสัตว์ มีสิ่งของอะไรบ้าง แล้วก็บอกจำนวนที่มีโดยเขียนรอบตัวเลข และเขียนคำศัพท์ที่เป็นสัตว์ก็ได้หรือว่าสิ่งของนะคะ ลงในช่องว่างที่กำหนดให้พร้อมทั้งวาดภาพระบายสีให้สวยงามอ่ะขั้นตอนแรกคำที่หนึ่งเนี่ย ตัวนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรลูก worksheet อ่ะ worksheet แปลว่าใบงานนะคะ ใบงาน topic ก็คือหัวเรื่องเนี่ยค่ะ number ก็คือตัวเรื่องของตัวเลขใช่ไหมคะ name ชื่อน้องก็เขียนชื่อของตัวเองไปเลยนะคะ ใครเขียนชื่อตัวเองได้ที่เป็นภาษาอังกฤษก็เขียนลงไปนะคะ surname นามสกุลนะคะ ก็เขียนลงไป number เลขที่ class แปลว่าชั้นนะคะหนึ่งทับหนึ่งก็เขียนลงไปหนึ่งทับสองก็เขียนลงไปแล้วแต่ชั้นไหนนะคะต่อไปเรามาดู how many ตรงนี้จากเมื่อกี้เขาบอกว่าให้วาดภาพใช่ไหมคะ เป็นสัตว์ก็ได้สิ่งของก็ได้นะคะ นักเรียนก็วาด เช่น teacher teacher วาดเอ่อ pencil ดินสอนะคะ teacher ก็ใส่คำว่า pencil เลย P E N C I L นะคะ pencil ดินสอ how many pencil do you have อ่ะ teacher ก็วาดดินสอลงไปใช่ไหมคะ teacher ก็เขียนดินสอตรงนี้ก่อนแล้วก็วาดลงไป ถ้า teacher วาดภาพนี้สองภาพใช่ไหมคะ teacher ก็จะมาวงกลมคำว่า two อ่าแต่ถ้า teacher วาดภาพตรงนี้สามใช่ไหมคะ วาดไปสามตรงนี้ teacher ต้องวงว่า three นักเรียนเข้าใจไหมคะ ให้นักเรียนเลือกเอานะคะ นักเรียนเอาสัตว์ก็ได้หรือสิ่งของก็ได้ แล้วก็เขียนลงไปในนี้ค่ะ ถ้าคำที่นักเรียนเอามานะคะ นักเรียนก็ดูจากด้านหน้าก็ได้นะคะ เอา birds มา B I R D bird ก็ใส่ s ให้มันด้วย เพราะว่ามันมากกว่าหนึ่งนะคะ How many birds do you have อ่า เช่น พอนี้พอทีนี้ค่ะ เราก็เติมสมมติ teacher วาดนกตรงนี้ค่ะ ห้า ตัวนะคะ วาดนก ห้า ตัว teacher ก็ใส่คำว่า five วงกลมคำว่าวงกลมเลข ห้า ลงไปใช่ไหมคะ เนี่ยก็คือได้เลยทำได้ไหมลูก อ่า นี่ก็คือในแบบฝึกหัดวันนี้ teacher ให้งานนักเรียนไปก็คือในหน้าที่ ห้าสิบห้า กับหน้า ห้าสิบหก เรื่องของ how many มากเท่าไหร่ ใช้ถามจำนวนนะคะ ทีนี้นักเรียนทำเสร็จนะคะ เราจะมีการปรับเปลี่ยนการส่งนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราจะให้นักเรียนเนี่ยมาส่งทุกวันศุกร์นะคะ ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์เราจะมาส่งงานที่โรงเรียน โดยนักเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ คนเดียวใครก็ได้นะคะ สะดวกที่มาส่งให้เราได้ที่โรงเรียนนะคะ ก็มาส่งวันศุกร์นะคะ ทีนี้ในไลน์เมื่อเราทำเสร็จก็เราเพียงแค่บอกว่าวันนี้หนูทำเสร็จแล้วเด็กหญิงอะไร สมมุติว่าเด็กหญิงกมลรัตน์ รัตนะเลขที่ห้าอ่าก็คือรายงานตัวว่าเข้าเรียนแล้วนะคะ แต่แบบฝึกหัดไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาแล้วนะคะ เราจะมาส่งเองที่โรงเรียน นักเรียนอยู่กับใครนักเรียนอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ก็ให้คุณพ่อนะคะมาส่งให้นะคะ เราส่งทุกวันศุกร์นะคะ พอศุกร์ถัดไปเราก็มาเอางานเดิมไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ teacher ก็จะได้ตรวจให้นักเรียนเลยนะคะ เราก็จะทำสัปดาห์หนึ่งก็มาส่งหนึ่งครั้งนะคะ ทุกวันศุกร์ฉะนั้นนะคะ เดี๋ยว teacher ก็จะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในในในห้องว่าเราจะส่งงานยังไงก็ส่งแบบนี้แหละค่ะ แต่ในไลน์เนี่ยเราไม่ต้องส่งรูปภาพมาแล้ว เราแค่บอกว่าทำเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะนะคะ teacher ฝากไว้แค่นี้นะคะ Goodbye.